สวัสดีพ่อแม่พี่น้องยามมื้อแลงเนาะ ต้นปงกับปงดีดี ปงยอดแบบบ่ทดบ่ถอย บ่ต้นบ่ปงบานนี้ เป็นจั่งซี้ละปงอยู่ยอดน้อยๆติปิแต่แปะจักเป็นหยัง ให้อาหารกับแบบเดียวกัน ต้นปงกับปงบ่บอกบ่ถาหมู่ ปงไปบ่เซาเนาะพี่น้อง โอ้ยเฮ็ดยากลำบากแหน่จักหน่อย อันนี้ก็ไคกว่าบ่ปลูก พอได้กิน ตัวนี้ก็ปงบ่เซาคือกัน นั่นน่ะ ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องบ่มีเวียกถ่ายให้เบิ่งซื่อๆนี่ล่ะจักสิแก้ปัญหาจั่งใดแหน่ ขอบคุณผู้กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องฝากแหน่ กดไลค์กดแชร์ซอยแหน่จักมันเป็นอีหยังบักทุเรียนบ่เข้าใจคือกัน บ่แม่นบักพร้าวบ้านเฮาเนาะ ตัวปงดีกับปงดีเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณและสวัสดีจ้า